สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 65 นะ สำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 7 เราจับ 3 กับ 7 ให้เด้อ 30 31 33 34 35 36 37 39 70 71 73 75 76 79 จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 4 4 3 4 7 7 4 6 7 7 6 เนาะ 431 379 640 791 795 แล้วก็ 371 เนาะ รอบบ่าย 4 กับ 7 มาเหมือนกันเด้อ ต่างกัน 3 กับ 6 5 กับ 8 แค่นั้นเองเนาะ ตัวไหนที่ต่างก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็ซื้อทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ต่อไป VIP บ่ายตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 7เนี่ยมา 2 รอบเด้อ เช้ากับบ่าย 40 41 43 45 47 48 49 70 71 73 75 78 79 จับคู่ก็ 4 7 7 4 4 5 5 4 7 8 8 7 5 7 7 5 นะ 573 371 758 แล้วก็ 873 471 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางเนาะ 3ตัวเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ ที่เราขีดไว้ให้เนี่ย เราเน้นให้ซื้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเป็น 36 ก็ 360 368 365 เด้อ 470 471 472 หรือไม่งั้นก็ 476 479 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ